ส่งม.สามสิบสาม ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับแล้วลาออกไปรับราชการนะครับพออายุห้าสิบห้าจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมไหมนะครับถามเพิ่มครับหากส่งม.สามสิบสาม ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วลาออกจากประกันสังคมไปรับราชการแทนพออายุห้าสิบห้าเรามีสิทธิ์รับบำเหน็จหรือบำนาญจากประกันสังคมหรือไม่ครับเราไปดูหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับของประกันสังคมกันเลยดีกว่านะครับจะตอบคำถามได้เราต้องรู้เงื่อนไขนะครับของประกันสังคมกันก่อนนะครับเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์กรณีบำนาญชราภาพนะครับหรือบำเหน็จชราภาพ นะครับ ก็ต้องมาดูรายละเอียดนะครับตามที่เห็นในสไลด์นี้นะครับในกรณีบำนาญชราภาพต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนไม่ว่าระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามแล้วก็ต้องมีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ ส่วนเงื่อนไขกรณีบำเหน็จชราภาพนะครับก็จ่ายเงินสมทบมาแล้วนะครับไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจะได้เป็นบำเหน็จนะครับแล้วก็ความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลงเมื่ออายุห้าสิบห้าปีหรือเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายก็จะได้รับสิทธิ์บำเหน็จชราภาพเพราะฉะนั้นผมตอบคำถามของคุณได้เลยว่าคุณสามารถที่จะได้รับสิทธิ์บำเหน็จและบำนาญจากประกันสังคมได้ครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าเงื่อนไขไม่ได้บอกว่าคุณเคยรับราชการแล้วคุณจะไม่ได้รับประกันสังคมนะครับเงื่อนไขไม่บอกแค่คุณส่งประกันสังคมให้ครบตามเงื่อนไขนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์บำเหน็จบำนาญจากประกันสังคมนะครับตามที่ระบุไว้อย่างแน่นอนนะครับเพราะมีหลายท่านเนี่ย ส่งม.สามสิบสามนะครับแล้ว ครบเลยหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วไปทำอย่างอื่นไม่ส่งเลยนะไม่ส่งประกันสังคมเลยเงิน ที่เคยส่งไปไม่หายนะครับต้องเข้าใจก่อน เงินที่ส่งประกันสังคมไปไม่ว่าคุณจะส่งต่อหรือไม่ส่งต่อหรือคุณจะหายหน้าหายตาไปสิบปีเงินนั้นก็ยังคงอยู่กับประกันสังคมนะครับคุณสามารถไปเช็คสิทธิ์ได้ นะครับเมื่อถึงคราวอายุห้าสิบห้าปีคุณไปขอดำเนินเรื่องนะครับได้รับสิทธิ์ กรณีบำเหน็จหรือบำนาญแล้วแต่เงื่อนไขก็ไปรับสิทธิ์กันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเงินที่คุณส่งประกันสังคมไปในแต่ละเดือนแต่ละเดือนมันจะหายจ่อยหายป๋อมไปไหนนะครับไม่หายไปต่อให้คุณจะไปทำงานอย่างอื่นอย่างใดนะครับ คุณกลับมาเมื่อครบสิทธิ์ครบอายุคุณได้รับแน่นอนนะครับ อ่ะก่อนจากกัน นะครับ ฝากกันหน่อยนะครับกับสิทธิสูงสุดของประกันสังคมแบบใหม่นะครับ คือร่างกฎกระทรวงกำหนดเพดานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่กำลังเปิดให้รับฟังความคิดเห็นนะครับกับร่างกฎกระทรวงตัวนี้นะเป็นการปรับเพดานรายได้เงินสมทบนะครับใหม่ เนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากฐานเงินสมทบเดิมนะครับกฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดปี สอง ห้าสามแปด นะครับออกตามความในพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้กำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้ใน ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไว้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งใช้บังคับมาตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองห้าสามแปด คิดดูว่าใช้บังคับมากี่สิบปีนะครับ จึงสมควรนะครับปรับปรุงให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศเพื่อเป็นเพื่อเพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทน การขาดรายได้นะครับและเพิ่มรายได้ให้กับกองทุน รองรับรายจ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีนะครับเพื่อเป็นการกระจายรายได้จากผู้มีรายได้มากไปสู่ผู้มีรายได้น้อยในระบบประกันสังคมนะครับและเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมนั่นเองนะครับแน่นอนการเพิ่มเพดานนะครับ ทำให้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าหลายท่านคง คงกังวลนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยอาจจะกังวลในเรื่องของ อ่า เพดานนี้นะจะส่งผลกระทบต่อ คุณหรือเปล่าคือเนื่องจากเพดานมันปรับขึ้นตามรายได้นะครับคือถ้าเกิดคุณรายได้ไม่ถึงเนี่ยคุณก็ จ่ายเท่าเดิมนั่นแหละไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณรายได้เท่าเดิมรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน สมมตินะรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่ม จำนวนเงินที่สมทบเขาเพิ่มเพดานรายได้เงินสมทบนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหมือนเดิมเป๊ะแต่เพดานเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบนะครับที่จะถูกหักเพิ่มมากขึ้นคือคนที่มีรายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งจะต้องส่งเงินเข้าประกันสังคมมากขึ้นนั่นเองแต่แน่นอน ผลกระทบมาพร้อมกับ ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ก็เพิ่มมากขึ้นในส่วนอื่นๆนะครับที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอย่างเช่นเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับจากเดิม เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอันนี้สำหรับกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะ จะเพิ่มขึ้นนะสำหรับเงินเดือน เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอันนี้สูงสุดเลยนะ ส่วนเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับจากเดิม สองร้อยห้าสิบ วันเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยแปดสิบสาม วันนะครับ กรณีทดแทนกรณีทุพพลภาพจากเดิมนะครับเจ็ดสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเห็นไหม อะไรๆต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเงินบำนาญนะครับ จากเดิมนะที่ถ้าส่ง สิบห้า ปีได้ สามพัน บาทนะครับ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ สี่พันหกร้อย บาท จากเดิมนะครับ ถ้าตัวอย่างคุณส่งมา ยี่สิบห้า ปี ด้วย เอ่อ ยี่สิบห้า ปีได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะ บำนาญตัวนี้ คุณก็จะได้เป็น แปดพันห้าสิบ บาท สูง สูงขึ้นไหม เห็นไหม ต่างกันเลยนะ เงินสงเคราะห์กรณีลาคลอดนะครับ จากเดิม สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้งนะครับ ต่อครั้ง เพิ่มเป็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ต่อ ครั้งนะครับ ต่อครั้ง ก็คือเพิ่มเงินในกรณีลาคลอดนะครับ ได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อครั้ง กรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับ จากเดิม สามหมื่น บาท เพิ่มเป็น สี่หมื่นหกพัน บาท อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมว่า เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นด้วยนะ ไม่ ไม่ใช่แค่ว่า เพิ่มเงินสมทบนะครับ แล้วลดผลประโยชน์ไม่ ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับ เพราะนั้นสามารถไปดูรับฟังความคิดเห็นได้ ประกันสังคมแบบใหม่เริ่มเมื่อใดนะครับ เมื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับ เริ่มจริงๆจะเริ่มปี หกเจ็ด แต่เริ่มเป็นอัตรานะครับ ค่อยๆปรับนะ ไม่ใช่ปรับทีเดียวปุ๊บ อ้าว คนรายได้ สองหมื่นสามพัน เสีย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เลย เดี๋ยวมันจะตื่นน้ำ เพราะนั้นต้องค่อยๆปรับไปนะครับ ก็คือ รายได้นะครับ ช่วง สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายได้จะปรับสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ตันที่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะส่งนะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน ส่วนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ถึง สองห้าเจ็ดสอง รายได้จะตันที่ รายได้ ฐานสูงสุดของเงินสมทบนะครับ จะตันที่ สองหมื่น บาท ส่ง หนึ่งพัน บาท สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ สองห้าเจ็ดสาม ขึ้นไป เงินสมทบนะครับ เพดานเงินสมทบจะตันที่ สองหมื่นสามพัน บาท ส่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ